มามามาสวัสดีพร้อมกันมาสวัสดีพี่น้องพร้อมกัน
เอาอ่ะ
สวัสดีค่ะ แนนซี่จ้วดจ้าดกับโบสีบีพีฟาร์มนะคะมื้อนี้มากินตำบักหุ่งนำกัน มาเล่นฟาร์มโบสีนะคะ คือ มาเล่นฟาร์มผักเพิ่นผักไฮโดรโปนิกเพิ่นนะคะ
ค่ะ
ก็เลยมาตำบักหุ่งดูกินค่ะ กินกับผักเพิ่นมาพี่น้องมากินนำกันกินละหิว
หิวแล้วค่ะตอนนี้หอดบ้ายเลยมาหากันตั้งแต่เที่ยงหาโมงเช้าคุณข้าแต่ฝอยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่ได้กินจักเทื่อ
ว่าบรวดมึงกูสิกิน
อืม
มือดอกกู อืม
มึงที่คุณผู้ชมไปเบิ่งบักไก่หนึ่งเบิ่งย่อให้เบิ่งซะก่อน ตัวนี้เป็นตำสั่วปูมาแน่นซี่เดี๋ยวมาฝากกับต้มไข่ค่ะ
จ้ะพี่น้อง
เบิดปลาเข่าบางใหญ่หนึ่ง
จ้าสิไปบ่เบิด
สองหนังสิเวิร์ดบอล <laughs> กับข้าวเหนียวห่อน
กระปู
ๆข้าวเหนียวไหม้ห่อนๆแม่น
เขาไหม่บ่ อืม
มื้อนี้ได้ทั้งผักกินโอก เลปตะเวียสลัดแดงมากินน้ำกันค่ะ
อืม บอกไปสิกิน
เออ กินไป โดนโดนเทื่อจังไดมาหากันหมู่ก็ได้
หิว
อืม
อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube แนนซี่จ้วดจ้าดนะคะ กับเพจแนนซี่จ้วดจ้าดกับโบซีบีพีฟาร์ม
เสียงมันก็ยาวนะ
อืม ดึก อืม
เพราะงั้นเขาเก็บอันเพียงมันยังบ่ขมเลย
มา เบิ่ง กับปูบ่ปานใดป่ะ
มันบ่ทันเขาเนื้อบ่เขาต้องไปย่ำบ่
อืม จุ่มเอาจุ่มเอา แต่ก้าวเรียนหนังสือหันหน้าเนาะอัน ไปกินอันอยู่โรงอาหาร ออกเงินกันพุละห้าบาทตำหุงจานละสิบห้าบาทบ่ พุละสามบาทแล้วจานละสิบบาท
อืม
จานละสิบจานก็บ่อิ่มแซ่บหลาย
ในคลิปนี้ก็สิเว้ากันม่วนๆแน่ว่าแต่ข้างนอกคลิปนี่ก็ อีแนน <laughs> เดี๋ยวมื้อนี้สิเอิ้นว่าคุณแนนว่าม่วนๆ
<laughs> คุณแน่ซี
เออ
บอกมวนเลยเด้
เอ้าห่วยขึ้นมาหยัง
ลูกเพิ่นลูกเพิ่น
เพราะว่า เฮารู้จักกันตอนตั้งแต่มสองเนาะเพราะว่าตอนมหนึ่งหั่นโบนั่น เรียนอยู่ในบรรณยงจังได้ย้ายเข้าไปก็จังได้พ้อกันจักปีแล้ววะเริ่มเลยจักจักปีเท่าไหร่อะ
อืม เก้ากว่าหรอ
โอ๊ยแข็งแต่ว่าก็เว้ากันมาตลอด
ว่าตอนนี้ก็ สามสิบเอ็ดสามสิบสองหมดแล้วเนาะ
<laughs> ตั้งแต่อายุสิบสี่ปีพอกัน ตอนนี้ก็สามสิบสองสามสิบสามละ
เกือบเศร้าปีสิบเจ็ดสิบแปดปี แม่ฮะ
เอ้าคือกินน้ำดูแท้เพชรจำบ่
กูหิวเนื้อ เจ๊ กินไปกินมาคือซีบิงบิงปะ
อืม เมาไข่ต้มบ่
อืม ต้มไข่บสุกเลย
<laughs>
อืม
เป็นปุ่นขาเจ้า
อืม
เขายัวใส่อันไร
นัวอะไร
ต้องสดกิน
อืม เอามือย้อมหมด
แต่ว่าบ้าน บกกับบ้านแน่จิกอะกับกับบ่ได้ไกลกันแห้งค่ะขับรถหากันไหนอยู่แต่ว่า
แม่
แน่แบบ หน้าที่การงานแต่ละคนมันกะต่างคนต่างเหตุงานมันก็เลยบ่ค่อยได้พ้อกัน
เท่าละพี่น้อง อ๋อ
เอ้า มา
มาจริงกล่อง
มา ว่าเลยนะเสียเซลล์แล้วก็เสียศูนย์เลย เอาละเอาละพี่น้อง โอ้ยตีงขิงให้จังหน่อย
พอดีแล้ว
<laughs> ยิโกะมาไก่อันนี้แม่ไรบ้าง เขาก็ให้กินนะ จิโกะนั่นแหละนางอยู่หันนะบอกนาคนนะ <laughs> มันสิบกอยู่บนเขากินเนี่ย
ผมก็คุยกันไป แต่ตอนนี้หิวพักกรอบกรอบพี่น้อง
จากบันเซพูนมาหอนี่จากโลอ่ะ
ไหวมันสามสิบปุ่นบอก
อืม
เศร้าเศร้าสาม
บ่ถึงเต้าของเต้าเหรอ ไอ้นี่ไปหอยเชียงรายยังสิบห้าโลนึงสิบหก
เอ้า กับมึงไปทางนี้เนาะ
เอาเนี่ยเข้าไปเป็นเตยเนี่ย
อืม
ไอ้มันเตยก็บอกไก่ตัว
กินน้ำก่อนพี่น้องเพชร
เฮ็ดดีขนาด
กินน้ำซ่าเว้ย
แต่ว่ากับ กับปูหวานดีเด้
อืม กองเอเอยู่พี่ ผักยุ่มใส่พี่น้องมันกรอบดี
ต่อต่อเมื่อกี้นี้เขาบอกก่อนตอนเขาเรียนเนาะพอกันสิบสี่ตอนสิบสี่ปีแล้ว
จนเฒ่า
พอจบมสามเนาะเขาก็ต่างคนต่างไปเรียน
เบิ่งทางก่อน อืม อืม
นั่นสิก็เรียนอยู่เรียนมาลาดที่เก่าเรียนมสี่เนาะ
แม่นแต่ว่าโบสีสีมาพี่ มันอยู่ได้
บกออกมาเรียนอยู่ การอาชีพ
อืม การอาชีพบัดเทื่อนี้ พอจบมหกก็มาหากันอีกคือเก่า
กระโดดกัน อืมแต่ว่ากระโดดเติมเนาะ
อืม
ตอนนั้นก็ได้
สี่ปี พอจบมหกอีกสามปีก็มาเรียนต่อนำ
อืม
โบสี
นั่นสินั่นเรียนต่อมสี่แต่โบออกมาเรียนปวช
อืม
เดี๋ยวที่พ่อเป็นจบมหกเพิ่นก็มาเรียนปวสโบก็ต่อวสของเก่าเพิ่นก็ตามมาหากันอยู่คือเก่าอยู่นี่
อืม สามมาหากันคือเก่า คุยกันในโรงเรียนแตกพี่น้อง <laughs> ก็ได้ยิน ว่ามันตั้งโรงสี
ลำโพงเรียกพี่
จวดขนาดพี่น้องจวด คือกันมาพี่น้องว่าแม่นแฝด อืม กินหมูมันยำหมกตัวก่อน หัวกลุ่ม อืมกินกินผัก แต่แซ่บเนี่ย
โอ้ยให้ละ
เหยื่อ
มันบ่พอผ้าเป็นเหล่าเองนี่สิ
หลาย พ่อพ่อยังได้บักหลายหนึ่ง ม่วนใจพี่น้อง ขี่มอเตอร์ไซค์กับพากันหาแต่หลุม <laughs> ตะกี้ สาวขึ้นไหมเนาะ วันหยุดก็เนี่ยสิแหละอยู่โรงเรียน เรียนหาแต่กันภาษาเงี้ย แต่หน่อยเท่าใหญ่
วันนี้เนี่ยไปหาเกมก๋วยจับหน้ากับตำบักหุ่ง
อ่ะ เออ ว่าแต่เพชรงานตัวแต่พอแต่เมีย <laughs> ไปหากินแต่ตำบักหุ่ง
สดไปสดมาบ่เห็นหอดตอนกระปุ่นมันมีแต่ตอนกระปู
กับผู้บ้านพี่น้อง เพิ่นเห็นเฮือนอยู่ทงอยู่ป่าน พอคนเมาเสียงดัง ชาวบ้านยังบ่อยากไล่
ที่แม่นเพิ่นเป็นอยู่ในเมืองนะบ้าน <laughs> แพง ขับรถเข้าไปหัวสั่นหัวค้อนเพื่อสิหอดเฮือนเพิ่น
ก็เดินทางไปดาวอังคาร อืมเพชรอีกแล้วพี่น้อง
เพชรดูเพชรเก่งอะ
มึงบ่เพชรน้ำกูบ่
อืมเพชรดู แต่ว่าหม่องนี้มันสิได้ สิได้กินนอกรอบหม่องนี้มัน เพราะว่ามันต้องหาแนวทุบรู้สึกเอาค้อนมาทุบนี่สิได้กิน
แม่และเพิ่นเฮ็ดเขียว สำหรับฉัน เขียวผ่านแล้ว อืมแบบ มีจีดีอยู่ข้างหน้าบอกแต่
ก็คือบอกเงี้ย เห็นหน้ากันไม่แต่หยิบหัว
อืม ว่าตั้งแต่หน่อยเท่าใหญ่ อืมเบิ่งผัก
อย่างเงี้ยค่ะว่าอยากปลูกผักว่าซั่น
อืม เศร้าอย่าเครียดล่ะ เห็น
เงี้ย
เศร้าอย่าเครียดเลยจะเฮ็ดแนวใหม่ล่ะที่แรกว่าหันจะเครียดอยู่ มันก็กินผักคนเสียบแถวะ อืม
ตั้งแต่จะเรียนจบหัน บ่คืออยากไปเฮ็ดงานกรุงเทพบ่ หรือจังได๋
กินก็ คือ
คือบ่ไป
ไปเดี๋ยวข้าวเดียว เราเป็นตะอยู่ มักให้มักหน้าเนาะ อยู่ในเมืองบ่ได้พี่น้อง
ไปโดนเติบอยู่บ่ตอนนั้น
เดี๋ยวเดือนหนึ่ง <laughs> ไปชลบุรี
จบปวสเนี่ยบ่ไปโลดบ่
อืม เดือนเดียวลบมาเก่าพี่น้อง อยู่บ่ได้ แต่ยินเสียงฝนตกเนี่ย กบกับห้อง แนมไปล้างห้องน้ำใหม่กับโปง ขึ้นหอดบ้านขนาดว่าจักอยากแกงน้ำใหม่ว่าจักอยากไป หากบหาเขียดมั้งที่ล่ะ
มาบ่เป็นบ้าบ้าน
ลบมา
อืม ก็อยู่บ้านเลยตั้งแต่พุ่น
แม่นมาอยู่บ้านเลย ก็มาเฮ็ดงานอยู่อั่น วัด
อืม
เฮ็ดงานอยู่วัดหลวงตาเพิ่นเมตตา เพราะว่า เพราะว่าตาเพิ่นฝากให้ตานั่นเป็น ตานั่นเป็นพระ
อืม
อายาย ได้ข้าวหนึ่งกับมาเฮ็ดงาน สมัครเฮ็ดงานอยู่อบต
อืม
นี่จะนี่
ก็ตั้งแต่นั้นมาเลยจนฮอดเดี๋ยวนี้
แม่น
อยู่วัดหันอยู่โดนปานใด
ปีกว่า
แสดงว่าตั้งตอนตัวปวสไปกับไปเฮ็ดงานกรุงเทพ
อืม
ในเดือนหนึ่ง
อยู่วัดน่ะปีกว่าหนู เพิ่นให้เดือนละห้าพัน
อืม
สี่พันห้าพัน แต่อยู่
อันนี้เขาเปิดรับสมัครบ่อยู่อ่ะ สองทิน
แม่นต้องเฮ็ดผู้รับสมัครบ่นี่ ก็ไป ก็ได้บัดนี้สอบได้
อืมเอาจนฮอดผู้เมื่อเนี่ย
เข้าซุมื้อนี่ อืม
อยู่มาเลย แต่ตอนตอนนั้นตอนนั้นแนนซี่ทำงานโบกะโบกะยังไปเรียน
พร แม่น ก็โบโบไปเรียนปปตรีต่อ
อืม
เรียนสิเอาแต่ปวส ตอนนั้น
ไปเรียนไปเรียนอยู่สองปีอะ
อืม
จบปวสไปเรียนสองปีอะ กลับมาฝึกสอนอยู่หม่องเก่า
อู้ ก็ได้เฮ็ดงานอยู่หม้องเก่า
<laughs> กลับไปก็มาบ่หนีจากนี้อะ
อยู่ใกล้บ้านนะความพอดีบ้านเพิ่นก็อยู่ใกล้ค่ะ
อืม
อยู่ใกล้เทคนิค เจ้างูไปใส่เบิดเนาะ หมู่หมู่พวกเก่าตะกี้
แต่ว่าเอ็มเอ็มกับบ้านอยู่นี้
เออ
แต่ว่า ตอนเนี้ยพอแล้วอ่อน ก็สบาย
หึ ว่าเดี๋ยว
นั่นน่ะเป็นประสบอุบัติเหตุตอนน่ะ บ่ให้ได้ถามข่าวอยู่
ต้องบอก
อืม
เมื่อเช้าเหมือนกัน โบกี้สายยานะโบกี้เอมมี่แนนซี่ กะลีเดือน
ท่านไม่เลยไม่ตอนนี้ไม่ก็อยู่ในเหมราชนี่แหละ
อืมไม่กันอยู่
ตอนนั้นนั่นมันไม่อยู่ใสอยู่ไปอยู่หาดใหญ่บอก
อืม ลงขา
ไม่หรอกก็มีนั่นตอนนี้นั่นเป็นไหนที่อยู่กรุงเทพ
อืม
นะเป็นเจแล้ว
เป็นซอแล้ว
เออเป็นซอแล้ว ปุ้ยปุ้ยก็อยู่กรุงเทพ
อุ้ยอยู่ระยองบ่
อยู่ระยองบอก
อืม
เคยมาเมื่อกี้นะ
อืม
ไปกินหยังกันอยู่อยู่ใจก็อยู่บ้านสวน
เออแมนปุ๋ยอยู่ระยองพัดกับ
อืม
พัดกับเป็นคู่แล้ว
ไปเป็นคุณครู
มสาม
อืม
แต่ว่าไอ้หญิงกับพี่นั่นนั่นเสียแล้ว
ตั้งแต่อยู่มสามแม่นบอกจบมสามบ่บ่ข้าวบ่ฮึ
อืม อืมมสี่
แต่นั่นน่ะบ้านเดียวกันกับแม่นสิเนาะ
แม่
คนละกลุ่มซื่อ
แม่ นั่นตุ่ม ตุ่มอยู่ใส่ไว้ยัง แตกกันไปพี่น้อง เราที่คนละทาง
ๆไม่กับพึ่งมาอยู่บ้านบ่โดน
เพชรอีกอ่ะ เว้ยในปีกว่าปีแล้วเด้ ปีกว่าแล้วไม่มาอยู่บ้าน
ไปหาเลยเดี๋ยวไป เสริมสวยนำกับบ่ได้เข้าไปเข้าไปอยู่หันบ่ได้เข้าไปหาจักเทื่อ
อุ้ยเหงื่อแตก
คือหน้าขาวเลย
เนาะ แตกเนาะ พรลงเนี่ยพี่น้องอิ่ม บางหันมันเป็นปอบลง มันเป็นอิ่มน้ำเก้งห้วยไปเนี่ย <laughs> ไม่กล่อมหยัง
ต้มหยังเสียงพัดลม
บ้ามันคือบ่เย็นวะ กูบ่เย็นเว้ย
ฝุ่นพัดลมอยู่ฝาคองฝุ่น
เนี่ย พายเรือน้ำเอากันนะ วันหยุดก็ได้มาหาเพิ่น จันทร์ฮอดศุกร์กะหน้าที่ไปหน้าที่มันซุมื้อนี่ วันหยุดคือเจ้าพวกบ่มีเวียก <laughs> มาหากัน <laughs> อยู่ไสตันบ่ฮู้วะ
เพชรเพชร
แน่ แม่แม่งว่าละกินนี่มันคือหัว <laughs> ว่าละกินกับหัว มึงกินน้ำหยัง มึงผสมหยัง
น้ำเย็น
อืมอืมอืม
อ่าซึ่งอยู่ในฟีดแตกปุแล้วบ่จักเว้ย
อืม ว่า
แซ่ไปโดนไล่
อืม ไปเฮ็ดมันแบบ
<laughs> เดี๋ยวมันมีหอติด
เอ๊ะ
แสดงว่าเพชรในพักกันสีสัตว์
ฮะมันเป็นยังคะมีน้ำ น้ำเย็นๆ ฟังเสียงน้ำบ่นะ อืม โอ้ยอยข้าง
เออลืมไปพอติ้งลี่เด้คนหนึ่ง
อืมพี่ติริเหมือนเป็นคุณครู
แล้วก็จะมาหย่ามาบ้านนะเธอหนึ่ง
บอกเราไปอยู่ใส่ละ
แล้วก็ มาไปอีก
อุ้ยสวยอยู่นี่สวย
โอ้ยผู้หนึ่งเบาๆถึงไหนจังไหน กุ๊ก <laughs> เจ๊ยูทูบเบอร์สุดดัง
เจเจยูซุปเปอร์ใหญ่ เจกุกโอ้ยอย่างนี้เพิ่นไปอลังการงานสั่งอยู่ผู้เรือเพิ่น คันเห็นคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์ในเด้อเจกุก อืม ตั้งเสียงพี่น้อง มันสิระเบิด ฝ่าปวนไปก่อน
กินหัวยิ่งกิน
เก็บข้วยน้ำดำใหญ่ อืม
เอาเอามันสิละลายก่อนสร้างเป็นบุญ แต่ว่าวังหันอธิกรกูก็จังมาบ้านอยู่
อืม แม่นบ่เห็นบ่เห็นเห็นบ่ได้เห็นมัน
แม่ แต่ว่ากูนี่
มันเอิ้นไปเล่นน้ำอยู่ให้มันมาเทื่อหน้าเฮาก็จะไปเล่นน้ำมัน
ไอดอนได้น่ะ
อืม เจกุก เจกุกผู้เรือ
แต่ว่าดูผู้เลือดเป็นตะยุเป็นตะยูได้ย่ำกุกเด้อ
อืม อืม
ทายน่ะหมอกมันเต็มที่มันก็สิเป็นตะเย็นช่วยช่วย
เนาะ มันว่าบ่มีโซลาร์มันมันว่าบ่มีไฟเด้อโซลาร์เซลล์ทั้งนั้นเลย
อืม
เป็นตาอยู่ขนาด
เรื่องผู้ย่ำไปเนี่ยแบบ
อืม
วิวดีอะ
แม่น
เจ้าห่อนเป็นบบุ คือมันอากาศห่อนอยู่บ่วะ
บอกเพื่อนมันบ่เฮา
<laughs>
<laughs> วิวรัก วิวรักหลาน อืม พี่น้อง
อันระดับเจกุก แบกมาเบิ่งคลิปนี้ ก็ให้กำลังใจเพื่อนแนนซี่ในเด้อเพื่อนเบิร์ฟซีนะเพื่อนกัน
อืม มันมันมันไม่จานมาเสือเสืออยู่ มึงจะเป็นหยังเด้อ
หัวดีขนาดนั้นมัน
<laughs> ผู้ใดอีกวะ จังหลายคนอยู่ โจ
แจม
บักหมด ที่มาลาด
คือคนเฒ่าอยู่เนาะว่าแล้วความหลัง
อืม หมูเนาะ แต่งมาอยู่ที่มลาดนี่แหละ โอ้ย เผ็ด
เผ็ดบอย เผ็ดเก่ง แต่ว่า
กินกินผักสมปูข้าวนะมึงนี่
แต่ว่าเห็นอยู่บอกว่าเห็นหน่อยก็คือ
อือ เพื่อนหน่อยก็จะทางเพื่อนใหม่ก็
แต่ว่าเธออยู่บ้านเลยบอก
บุ
เอ้าว่ามันจับ
มาจากแล้วไปจักตัวอย่างได้
ดื่มมาเป็นยึดส่วนแต่ยึดส่วนแต่ของตั้งบุญ
อืม มีแต่ส่วนทางจากของ
เบิดจะเงาหรอบ่นะ ไปแล้วสิมากินผักกินผัก
กูกินได้พักกันเนาะ มึงก็กินแล้วมันกับได้เว้ยกินแสบพะโล้ เฮ็ดจังสีพี่น้อง เอากับปุ่นใจ ใส่อะไรกับปุกับปุ่น กับบังหุง
หมู่หลายคนกับ บ่เดี๋ยวเว้าถึงกัน คือพออยู่เด้อ
อืม
นั่นคือแบบ คือซื้อบ่ออก
เห็นหน้าจักเบิ้ลแล้ว
อืม ไอ้หมู่นี่จื้อเขาได้บ่แหละตอนเรียนกับตอนตอนตอนเรียนกับอีก
อีหนู เพื่อนหนู
ตอนเรียนน่ะซ้ำนี่
อืม
<coughs> เตื้อ ตอนนี้นี่ซ้ำนี่ <laughs> อืมหนูไอ้ผู้หนึง หนูอยู่ที่มลาด
หนู ไอ้เล็ก ไอ้หนูไอ้เล็กไอ้เหมียวมันดิ ไอ้เปาไอ้กิ๊บ เออ ไอ้เปาตอนนี้ก็เป็นเจแล้ว เป็นมาดาม ไอ้หลินไอ้ปิม
อืม
มึงเขาก็จือวะ
หญิงอีรันเดียบรรณาสตังค์อะไรไม่บอก
อืมไอ้ นี่อยู่บ้านอันนี้ยิงยิง ยิงสองหญิง
เออ
หญิงหนึ่งอยู่บ้านบ้านหลวงหญิงหนึ่งอยู่บ้าน บ้านเนี้ยเกาะบ้านสนาม
บ้านหลวงยังบ้านน้องหลวง
ก็บ้านดงน้องหลวง <laughs> บ้านหน้าสนาม หญิงคนหนึ่ง
<laughs> ยิงหน่อยนั่นเด้
เออบ้านหน้าสนามหญิงหน่อย
น่าสตัง
หน้าตังดูสิ
นี่น่าสตังนี่
มันอยู่บ้านหน้าสนามพี่ บ้านติดโขง
คนละหญิงเลยเนี่ย
ยิงได้
ที่มูโต๊ะน้อยๆน่ะนะได้กินกัน
อืมมันอยู่บนหน้าสนาม
เอาแม่นทำบอกที่เทียมกลุ่มกันกับกิบกับหยังนั่นเด้
อืม เออ หนึ่งหญิงสาวิตมีสามหญิงหญิงสาวิตรีหญิงอภินันท์แล้วก็หญิงอภินันท์นั่นตายแล้ว มันชื่อหญิงหยังก่อนนี่ จักชื่อบ่ได้ เพชรดีดาเพชรบอย เพชรบอยได้มึง ปาด ย่างแต่กับปูเองเลยอย่างวันนี้พี่น้อง ไว้มันกินน้ำปน <laughs> อืม
แน่นจริงๆว่าแน่นกับบ่ทนนะเว้ยพระเขาหนึ่งสองคนมันเบิดมันก็เก่งโพด
กระปูโบราณนะคะพี่น้องกระปูโลนึง
เห็นเบิ่งนี่อันคัดปริมาณ
<laughs> มะฮุ่งหน่วยหนึ่ง
คัดปริมาณนี่กินหาคน
มะฮุ่งหน่วยหนึ่ง ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นโลหนึ่ง ไข่หาหน่วย ผัก กระเสือหนึ่ง
ตัวนี้แน่นอนนี่หอยนอน
กินอกเล็ดอกเล็ดอกเล็ดกินนี่บ่
อืม
อืม นางเศร้ามีแหว
โอ้ยลืมไป
เข้ามาเราพร้อมเลย
โอ้ยมาเอาโหลด
พวกกูก็ยังเสียเอาละ อัดวิดีโอไลฟ์สดอัน ว่าป่ะ
ช่างว่ามาแหละไม่สิได้เงิน
เขาอยู่ปลาเขาเองเนาะ บ่ถึงดาวมาแล้ว
เงินจักเม็ด
มีภาพกูบะ
เดี๋ยวก็ว่ากูเสี่ยมอีกแล้ว
บ่มี มา ต้นหนามแกงหวย หัวงูเลย
ใครดอกกลางบ้านเขาอยู่ให้มีแต่คางคางนี่กับเมม ข้างหน้ากับขอบหัว
เดี๋ยวกลางนี่แมวผีแลนหมดละ ผีตื่น
คันคนถามมาอยู่ไสหันอยู่บ้านอยู่หมองไหนงานเวลาคนมาส่งของก็โอ้นั่นล่ะเลยเมนมาหันลาข้างๆกันก็เลยว่า บ้านนั้นนอละเกนั่นละว่ะ
อืม <laughs> ยามเราคาราโอเกะก็คือจังบ่มีผู้ได้ยินเนาะ
อืม นี่ละก็ ลองให้เพิ่นนำมื้อนี้ละฟัง
<laughs> เขาหนีไปแล้วเขาเตือน ผีย่าน
เออ
หวาน
ทางนี้กระทงทางนี้กระทงทางหลังกับห้วย
อืม
ทางหน้ายังเป็นหนทาง
ข้างกัน อืม มาปวดแท้
เอาเอาไปคิด
เอาซะ
ฮ่าเมื่อนี้ก็มาเว้า
อืม
โซเล เรื่องความเก่าความหลังหาถ้า เออถ้าเอ้ยบ่ถือจังไดก็ขอโทษเพื่อนๆขอโทษเซียวๆไว้นำแน่เด้อค่ะเด้อคันคันเอิ้นชื่อบ่ถือหรือว่าอัน เว้าฮอดบ่ถึงค่ะเพราะว่ามันก็โดนแล้วเนาะ
เนาะ
เป็นได้ยี่สิบปีมั้ง
เศร้าอะค่ะ
สิบ สิบ สิบกว่า
สิบเจ็ดสิบแปดปี
อืม
มาเฒ่าให้เฮา
มันก็โดนแล้วมันก็แบบบ่ค่อยได้เว้ากันเนาะต่างคนก็ต่างมีหน้าที่ของไผของมัน
อืม แม่นค่ะ มื้อนี้ก็มากินม่วนๆอยู่นำกันม่วนๆเว้านัวหัวม่วนนะพี่น้อง อยู่นำกันคือกันบ่ <laughs> แต่กี้ผู้ซ้ำดีแต่กี้เดี๋ยวนี่เฮ้
แต่สิบ่ค่อยจื้อกันได้แล้วเนาะห้อง
โอ้ยหน่อย อืม
กินข้าวเนาะมันก็เลยง่ายขึ้น
อืม <laughs> หน้าหลาย
อืม จ้ะสำหรับมื้อนี้ก็มาพบพ่อโบโบโบสีกับแนนซี่ก็มาพบพ่อกันกับ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อนๆกับพี่น้องกับทุกๆท่านนะคะ
ค่ะก็ฝากช่องเลยด้วยค่ะ แนนซี่จ้วดจ้าด
โบสีบีพีฟาร์มค่ะ
ค่ะ ไปติดตามนะคะทั้งเพจทั้ง YouTube นะคะ ไปติดตามนะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย